เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะเอาวิธีการทำ ไข่ปลานะครับ มาให้ชมกันนะครับ ไข่ปลาก็คือเม็ดไข่ปลาอย่างนี้เองนะครับ มีอยู่ในนี้3เม็ดนะครับ ที่เราเอาใช้ทำกับ เกลียวไข่ปลาตรงนี้นะครับ ที่เราติดไข่ปลานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เอาไข่ปลามาเม็ดนึงก็ เรียงเข้าไปนะครับ เรียงเข้าไปให้มันเป็น เกลียวไข่ปลานะครับผมเดี๋ยวเอาวิธีทำมาให้ดูกันนะครับ มันเห็นว่ามันตลกดีนะครับ เอามา ถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ว่าทำกันยังไงนะครับ ก็ ทำมาจากลวดแบบนี้นะครับ ม้วนขึ้นมาแล้วก็ตัดเป็น ห่วงๆขึ้นมานะครับ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวซูมเลย นะครับ เป็นห่วงนะครับ ทำไมต้องม้วนทำไมต้องตัดแบบนี้นะครับ ก็เพราะว่า เวลาเราเผาออกมาเม็ดไข่ปลามันจะได้เม็ดเท่ากันทุกเม็ดนะครับผม ก็แล้วแต่ใครจะมีวิธียังไงนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำให้มันกลมกันนะครับ ลำพังเราเผา มันให้ละลายไปเลยเนี่ย มันไม่กลมนะครับผม มันไม่กลมเราต้องให้มัน กลมที่สุดนะครับ เดี๋ยวซูมนิดนึง เห็นช้อนที่เป็นน้ำนี่ไหมครับ เอาไว้ เดี๋ยวมันจะกลิ้งลงน้ำมานะครับ เอาห่วงครับที่เราตัดออกมานะครับอันดำๆนี่เป็นทองนะครับผมเผาไฟมันเลยดำนะครับผมจริงๆแล้วมันก็เป็นสีทองประมาณพวกนี้นะครับผมอันนี้นะครับ อันนี้เผาจุ่มน้ำกรดมาเลยเป็นสีทองนะครับ เอามาห่วงนึงก่อนนะครับ เผาให้มันละลายแล้วมันก็จะกลมนะครับ แล้วมันก็จะกลิ้ง ลงมานะครับระหว่างที่มันกลิ้งมันก็จะคลึงตัวของมันเองให้มันกลมนะครับผม แล้วก็ลงน้ำไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเอาออกมาให้ดู ได้มาเม็ดหนึ่งนะครับ อันนี้นะครับก็จะได้เม็ดไข่ปลามาเม็ดหนึ่งนะครับผม ก็อาจจะไม่กลมสักทีเดียวนะครับ แต่ก็ เอาให้มันใกล้เคียงที่สุดนะครับผม อันนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็ ทำมาหลายๆเม็ดนะครับ แล้วก็จะเอาติดให้มันรอบนี้เลยนะครับผมก็จะเป็น กรอบพระติดเกลียวไข่ปลานะครับผมก็เป็นที่มาของไข่ปลานะครับผม ลำพังเราเผาให้มันละลายมันเป็นก้อนแต่มันจะไม่กลมนะครับ ต้องให้มันกลิ้งลงมานะครับผม ก็จะวิธีการทำของผมก็จะประมาณนี้นะครับ